เข้าครัวกับปู้มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะจะชวนมาทำแยมสตรอเบอรี่โฮมเมดค่ะ เป็นแยมสตรอเบอรี่แบบคีโตนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวาน หรือว่าคนที่ต้องการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆเลยค่ะ ส่วนผสมก็หาไม่ยากด้วย สามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะคะ แถมส่วนผสมก็มีนิดเดียวนะคะ ทำแล้วสามารถเก็บเอาไว้ในตู้เย็นได้นานประมาณ 1 สัปดาห์ค่ะ หรือว่าใครจะแช่ช่องฟรีซนะคะ ก็จะอยู่ได้นานประมาณ 1 เดือนเลยค่ะ ไปดูวิธีการทำได้เลยนะคะ อันดับแรกนะ เราก็จะนำหม้อตั้งไฟกลางค่ะ เราก็จะใส่สตรอเบอรี่แช่แข็งลงไปในหม้อนะคะ เทใส่ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยๆปล่อยให้ตัวสตรอเบอรี่เขาละลายนะคะ โดยที่เรายังไม่ต้องไปคน ไม่ต้องไปทำอะไรเขาเลยทั้งสิ้นค่ะ ปล่อยให้มันละลายไปเองของมันแบบนี้เลยนะคะ เราก็จะใส่ตัวน้ำตาลหล่อฮังก้วยลงไปนะคะ ประมาณ 100 กรัมค่ะ หรือว่าใครชอบหวานกว่านี้สามารถปรับรสชาติความหวานได้ตามใจชอบ เติมเกลือชมพูลงไปประมาณ 1/4 ช้อนชานะคะ ความเค็มนี่ก็เหมือนกันนะ ใครชอบเค็มมากกว่านี้สามารถใส่เพิ่มเติมได้ค่ะ ถ้าถามว่าสามารถใช้สตรอเบอรี่สดได้ไหม ใส่ผลไม้สดก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่นี่คือความสะดวกนะคะ เราสามารถจะใช้สตรอเบอรี่แช่แข็ง ซึ่งตอนนี้มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไป ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะคะ แล้วก็สามารถทำได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เพราะว่ามันมีขายทั้งปีนะคะ แต่ถ้าเผื่อใครมีสตรอเบอรี่สดนะคะ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ที่จะใส่ผลไม้ตัวอื่น ลงไปเพิ่มเติมด้วยนะคะ จะผสมกับผลไม้อะไรก็ได้ที่เรามีหรือว่าที่เราชอบ แต่สูตรที่จะนำเสนอในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรสตรอเบอรี่ล้วนค่ะ พอมันเริ่มละลายนะคะ ก็ใช้ทัพพีนะคะ คนๆ ก็คนเป็นระยะระยะนะคะ อาจจะไม่ต้องคนตลอดเวลาก็ได้ เมื่อเราคนมาสักระยะหนึ่งนะคะ นี่เขาจะเริ่มเดือดแล้วค่ะ พอมันเริ่มเดือดปุดๆแบบนี้นะคะ ก็จะปล่อยให้เดือดไปประมาณสัก 5 นาทีนะคะ ทีนี้ก็จะมาเติมน้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวและผิวมะนาวเป็นลำดับต่อไปนะคะ จะใช้เป็นน้ำมะนาว หรือว่าเป็นเลมอนก็ได้ค่ะ แล้วการที่ใส่ตัวน้ำมะนาวแล้วก็ผิวลงไปนี่นะคะ เขาจะมีเพคตินที่เป็นธรรมชาติค่ะ อันนี้เรากวนสูตรโฮมเมดนะคะ ไม่ได้ใส่สารใดๆเพิ่มเติม ก็คนเป็นเรื่อยๆไปค่ะ คนไปเรื่อยๆหมั่นคนเป็นระยะระยะนะคะ อันนี้ปู้ใช้หม้อทองแดงหรือว่าหม้อ copper ในการกวนนะคะ ซึ่งหลายคนก็อาจจะถามว่าเราสามารถใช้หม้อประเภทไหนในการกวนแยมนะคะ ใช้เป็นหม้อเคลือบก็ได้นะคะ เป็นหม้อ copper แบบนี้ก็ได้ เป็นกระทะทองเหลืองก็ได้ค่ะ สแตนเลสก็ได้นะคะ อย่างที่ปู้ไปเรียนมากับเชฟที่อเมริกา คนหนึ่งเขาจะใช้หม้อ copper นะคะ เป็นหม้อทองเหลืองในการกวน เป็นกระทะ copper ใบใหญ่เลย แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไปเรียนเชฟเขาจะใช้เป็นหม้อสแตนเลสธรรมดาเลยค่ะ ปล่อยให้เดือดปุดๆไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะ ปล่อยให้มันเดือดไปหมั่นคนไปเป็นระยะระยะแบบนี้นะคะ จะใช้เวลา ประมาณสัก 15 นาทีนะคะ กว่าตัวซอสของเราจะได้ความข้นหรือว่าเราจะกวนไปมากกว่านี้ก็ได้นะคะ ตามแต่ว่าความข้นที่เราต้องการค่ะ สูตรที่ทำนี่ก็คือเป็นสูตรจิ๋วสูตรเล็กมากนะคะ เพราะเราใช้ตัวสตรอเบอรี่แค่ 500 กรัมค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่กวนก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลานานนะคะ แต่ทีนี้เวลาที่เรากวน ปริมาณเยอะๆนะคะ ทำหม้อใหญ่ๆ กระทะใหญ่ๆนี่โอ้โห ใช้เวลากวนเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ต้องใช้ความอดทนนะคะ แล้วก็จังหวะที่มันเดือดมากๆนี่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันกระเด็นนะคะ มันกระเด้งกระดอนเนี่ย เจ็บเหมือนกันนะคะ ถ้าเผื่อไม่ระวังค่ะ นี่นะคะ ปูเอียงหม้อให้ดูความข้นประมาณนี้นะคะ แบบนี้ก็สามารถยกลงจากเตาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอเราพักไว้ให้เย็นหรือว่านำไปแช่ตู้เย็น เขาจะมีความข้นความหนืดขึ้นอีกค่ะ เราก็จะปล่อยส่วนผสมนะคะ ปล่อยให้แยมของเราเนี่ยนะคะ เย็นตัวลงนะคะ ก่อนที่จะเก็บใส่ขวดที่สะอาดนะคะ แล้วก็นำไปใส่ตู้เย็นนะคะ สามารถเก็บรักษาในตู้เย็นช่องธรรมดาได้นานประมาณ 1 สัปดาห์ หรือว่าใครอยากจะเก็บไว้กินนานๆ ก็ สามารถแช่ในช่องฟรีซได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ หรือว่าถ้าเผื่อใครบรรจุแบบวิธีการพาสเจอไรส์นะคะ ก็จะสามารถเก็บแยมตัวนี้ไว้ได้เป็นปีเลยค่ะ ไว้เดี๋ยวมีโอกาสนะคะ หรือปู้จะมานำ เสนอนะคะ มาแนะนำวิธีการพาสเจอไรส์แบบโฮมเมดแบบบ้านๆนะคะ จะสามารถเก็บพวกซอส พวกแยม อะไรพวกนี้นะคะ เก็บไว้ได้นานเป็นปีโดยที่ไม่ต้องแช่ตู้เย็นค่ะ ใครชอบกินแยมคีโตแบบนี้นะคะ รบกวนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ